ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่
แม่น
บุ้ย เบิ่งแน่นี่ครับ หน่อสบลบอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ อยู่กกมันนี่เป็นสีแหล่ๆ บ่
สีแหล่ๆ ม่วงๆ เข้มๆ สีม่วงเข้มเขาเอิ้น
สีม่วงเข้มครับผม
แม่น สีม่วงเข้ม
อยู่บริเวณกก บริเวณอิหยัง
มันสิแตกต่างจากข้าวชนิดอื่นทุกชนิดเลย เห็นบ่
ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม มาแต่ละเที่ยวมาแต่ละมื้อครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเหมือนเดิมครับผม สำหรับเกษตรกรเฮาเนาะ ชาวไฮ่ชาวนาชาวฮั้วชาวสวนครับ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ครับผมเนี่ย เราอยู่กันที่แปลงนาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจักหน่อยนะครับ เฮาจะมาเบิ่งกันชัดๆ เนาะ สำหรับพิกัดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บ้านโคกล่ามครับ ตำบลหนองเรือครับ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งเป็นพื้นที่นะครับผมของเครือข่ายแฮปปี้การเกษตรนะครับผม เป็นการเว้าจานะครับ เกี่ยวกับข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับผม สิเป็นสายพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ดั้งเดิมนะครับ ตั้งแต่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรเป็นเด็กน้อย เป็นผู้บ่าวแพ้วนะครับเนาะ ผลปรากฏว่าอีพ่ออีแม่ฮักนะครับ เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นอนุรักษ์กันไว้นะครับ ซึ่งหลายๆ พื้นที่ตอนนี้สูญพันธุ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอยู่ที่นี่นะครับก็คือต้นตำรับครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งสายพันธุ์นี้นะครับ มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมนางนวลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ สอบถามกันมาเยอะเหลือเกินนะครับผม เอารายละเอียดต่างๆ เป็นอย่างไรครับ เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม เอาครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ เรามาดูนะครับกล้องด้านนี้ครับพี่น้องเบิ่งกันชัดๆ เนาะ มาพบกับคุณน้องฮักของเราครับ คุณน้องอนันต์ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ นี่พบพ้อกันอีกแล้วนะครับ หลังจากการเก็บเกี่ยวครั้งก่อนเนาะ น้องอนันต์เนาะ
แม่น ได้พ้อกันอีกแล้ว
เอาบาดที่นี่เฮามาเว้าจากันนะครับ ในการตกกล้าในครั้งนี้ผลปรากฏว่านี่พื้นที่อยู่ข้างๆ
ครับ
ตอนนี้
ครับ
ฝนบ่ตกเนาะคุณน้องเนาะ
ฝนบ่ตกครับปีนี้
แล้งบ่นี่ ถือว่าแล้งบ่
ถือว่าแล้งครับ ปีกายนี่ กล้ายาวกว่านี้แล้ว
โอ้ ได้ยาวแล้วเนาะ
แม่นแม่น
บาดที่นี่สายพันธุ์ที่เฮาเว้าจากันเมื่อกี้นี่คืออีหยังเกาะ
เป็นสายพันธุ์ข้าวเหนียวหอมนางนวล
ข้าวหอมนางนวลสมัยเก่าเนาะ
เป็นข้าวพันธุ์แท้โบราณนะครับ
ครับ นี่ครับผม
กำลังสิแตกหน่อครับ
กำลังสิแตกหน่อครับพี่น้องครับนี่ ตอนนี้ก็ค่ำแหน่จักหน่อย บวกกับผลปรากฏว่า ตอนนี้ต้นข้าวก็บ่สูงพอปานใด ผลปรากฏว่านี่ครับพี่น้องครับนี่
แม่นแม่น
บุ้ย เบิ่งแน่นี่ครับ หน่อสบลบอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ปาด น้ำนี่บ่มี เฮ็ดจั่งใดนี่วิธีการ
วิธีการเฮาขุดบ่อไว้ครับ
โอ้ หมายถึงว่าเอาน้ำ
มีสำรอง
เอาน้ำบ่อน้ำจาก สานี่บ่
แม่น น้ำจากบ่อสาธารณประโยชน์ ครับ ดึงมาผันเฮ็ด
ครับ
เกษตร คือบ่แล้งนำหมู่อะ
บ่แล้งนำหมู่เนาะ
แม่น มี
บริหารจัดการแบบโคกหนองนาโมเดลครับ พี่น้องครับ นี่ เอาบัดนี้เว้าจา
ครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายได้รับฟังกันแหน่ ลักษณะของต้นกล้านี่ ของข้าวสายพันธุ์นี่ ข้าวหอมนางนวลสิมีความแตกต่างจากข้าวสายพันธุ์อื่นครับพี่น้องครับ เห็นบ่นี่ครับพี่น้อง
แตกต่างอย่างชัดเจนเลยครับ
นี่คืออิหยังนี่ เขาเอิ้นหยังอะ ยุกกกมันเนาะ
ยุก
ยุกกกมันนี่เป็นสีแหล่ๆ บ่
สีแหล่ๆ ม่วงๆ เข้มๆ สีม่วงเข้มเขาเอิ้น
สีม่วงเข้มครับผม
แม่น สีม่วงเข้ม
อยู่บริเวณกก บริเวณอิหยัง
มันสิแตกต่างจากข้าวชนิดอื่นทุกชนิดเลย เห็นบ่
นี่ครับ
สิแม่นข้าวก่ำก็บ่แม่น
เออ
สิแม่นข้าวอัน กข ธรรมดาทั่วไปก็บ่แม่น
ครับ
ก็สิความแตกต่าง
นี่คือลักษณะประจำพันธุ์ของข้าวสายพันธุ์นี่ครับ เบิ่งนี่ มีทุกต้นเลยครับพี่น้องครับนี่
ลักษณะเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นต้นสีดำ
ครับ
เอ้ย ต้นสีม่วงนี่คือเม็ดมันเป็นสีก้นสีดำ
หมายถึงว่ามันเป็นจุด
เออ มันเป็นจุดสีดำ มันก็เลยเกิดขึ้นมาเป็นลำต้นม่วงแบบนี้
โอ้ อ๋อ แล้วก็ ที่นี่ นี่
ใบเขียวครับ
ใบเขียว ดวงสีอะไร ดวงก็ปกติ
ได้ ปกติครับ
แต่ว่ามันมีจุดสีดำ
ใช่ มีจุดสีดำแตกต่างจากพันธุ์ข้าวชนิดอื่น แล้วลำต้นสีม่วงนี่ เวลาใหญ่ขึ้นมันมีความทนทานด้วยครับ มันสิแบบบ่ล้มง่าย มันสิแข็ง ลำต้นนี่แข็ง คนสมัยโบราณน่ะ แต่เก่านี่เพิ่นที่เพิ่นถิ่มไปนี่คือว่ามันเก็บเกี่ยวยาก เพราะว่ามันตียาก
อันนั้นสมัยเก่าเนาะ
เออ แม่น
อันนั้นคือสมัยแต่ก่อนนี่คือเกี่ยวมือ
เออ เกี่ยวมือ
แล้วก็ฟาดด้วยมือ
ฟาดด้วยมือ มันสิตีเมล็ดออกยาก
แต่ว่าสมัยทุกมื้อนี่ง่ายเนาะ ใส่รถเกี่ยวเนาะ
แม่น ใส่รถเกี่ยว คราวเดียว
แต่ว่าข้าวหอมนางนวลเฮาก็ยังคงความ เขาเรียกว่าลักษณะประจำพันธุ์ ก็คือเรื่องของข้าวนี่จะมีลักษณะอ่อนนุ่ม อ่อนเหนียวนุ่ม
แม่นครับ
แล้วก็มีกลิ่นหอมเนาะ
ใช่ มีกลิ่นหอม โดยเฉพาะนาที่เป็นแปลงอินทรีย์ ข้าวนี้จะหอมกว่า
แปลงธรรม แปลงปกติทั่วไป
ใช่
ที่เป็นเคมี
ใช่ครับ
เอานี่ครับพี่น้องครับ นี่ก็เลยมาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันครับผม สำหรับเย็นๆ ในวันนี้ครับพี่น้องครับ นี่เนาะ
บรรยากาศพอดีเลย ดีๆ
เอาบัดที่นี่เฮาตกได้จักมื้อแล้วก่อนนี่
ได้ประมาณ 5 ถึง 7 วัน
5 ถึง 7 วันนะครับผม
5 ถึง 7 วัน ประมาณนี้
ปรับแสงแหน่จักหน่อยครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาบัดที่นี่ อีกโดนปานใดเฮาจั่งสิได้ดำบัดนี้
ก็สิประมาณเดือนกว่าๆ พุ้นแหล้ว
เดือนกว่าๆ พุ้นเนาะ แม่น มีน้ำมีท่าก่อนพุ้นละเนาะ เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ขอขอบพระคุณนะครับ น้องอนันต์เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับ ครับ เอา ท้ายสุดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ สำหรับตอนนี้ข้าวสายพันธุ์ที่มีชื่อว่าข้าวเหนียวหอมนางนวลครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งก็อย่างที่น้องอนันต์นะครับ แล้วก็หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ได้เว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันแล้วนะครับ เอาจังไดก็ประสานกันเข้ามาโดยด่วนเลยทีเดียวครับ 0899428684 ครับ 092 ครับ 5164252 นะครับ แล้วก็ 0650495999 นะครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนล ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พี่น้องครับนี่ บุ้ย เป็นตาสอนให้ครับผม